บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดรสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี พอดีเจอรูแมงมุมยักษ์นะ เอฟ ซี นะนี่ครับผม เป็นรูแมงมุมยักษ์นะครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมผมจะมาเอาไว้เบิ่งครับ วิธีการเอาแมงมุมยักษ์ยักษ์แบบโบราณนะครับผม ซึ่งสมัยเด็กน้อยนี่ ตอนเด็กน้อยก็มักเอากันครับเอาแบบ แบบโบราณแบบธรรมชาติ เอฟ ซี นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แมงมุมยักษ์นะครับ เอฟ ซี มาเดี๋ยวผมจะจัดการ ได้ไม่ได้มาดูกันนะ เอฟ ซี นะ อืมลุยลุยลุยอืมร้อนมากเลย อืม อ่ะ เอฟ ซี มามา ครับผม <laughs> เอาแบบโบราณนี่โบราณสมัยน้อยคือเอากันนะ นี่เป็นดอกดอกหญ้าเอ๊ะดอกหญ้านะดอกดอกหญ้านี่ อ่ะ โอ้ร้อนเลย อ่ะ ใส่ลายด้วยนึง เย่เข้าไป มาอยู่ใกล้นี่ ไม้เราเห็นมันไม่รู้ ออกมาจริงนะผม เอฟ ซี นะ มาเอามาเจอบ้างนี่ กลับแล้ว โอ้ยเห็นแล้ว ปิดไหม โอ้ย เอฟ ซี หาย เดี๋ยวไป ฮะ ฮะ มา ฮะ เออ เออ มา มีไม่โผล่แล้วคนนี้ อะไรแล้ว เอ๊ะ ไม่ เอฟ ซี ไม่มาแล้วครับผม พระต้นเล็กน่าจะสับเล็กจบแล้ว เดี๋ยวไป ไปไป อ่ามาแม่ โอ้ เอฟ ซี ไม่มาแล้วนี่ โอ้ ลองลองดอกนี้ดู โอ้ย ไม่มาแล้วเชื่อคนนี้ <laughs> มาคันเดียวมา โอ้ย เซ็งเลยนี่ โอ้ย ไม่มาแล้ว ไม่มาคนนี้ตัวเล็กมาแล้วไม่ยอมคุดมัน โอ้ย เซ็งเลย <laughs> เอ้ย มาเลยติด ออกมาถึงปากรู้เลย พูดไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้ตอนแรกมันยอมขุดเห็นตัวเลยสินะ เฮ้ยโผล่ขึ้นมาแล้วไม่ยอมเอา จอบเอาเสียมดักมัน มาเอาสูตรแบบทันใจเลยครับ จะดูตัวมันเป็นไงครับ โอ้ย เราเจอมันจกไอ้สินะ เซ็งเลย มา มันออกไหม ฮะ ฮะ ไม่ออก ตอนนี้จะออกโผล่แล้ว นี่ล่ะ ถึงตอนนี้ไม่รู้นะครับพี่ เอา โอ้ย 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 โอ้ คือมีพิษนะพี่นะ กัดโดนมีพิษอันตรายนะครับผมต้อง อ่ามา นักลุยเลย อยาก ดูเหรอ โอ้ ดูมาแกล้ง แกล้งสลบนะครับเนี่ย โอเคนะผมทันจุดด้าน เอฟ ซี โอ้ตอนแรกถ้าไม่ ถ้าเราเสียมขุดดักตอนแรกแล้วก็ไม่ต้องขุดเลยพี่นะ อ่าผมจะปล่อยไปเนี่ยก็ขุดให้ดูเฉย แต่กินได้กินได้ครับย่างได้กินอร่อยโปรตีนสูง เอฟ ซี นะ โอ้ยนี่ดู นี่ทำเกลือสลบแล้ว เออ เฮ้ย แมงมุมยักษ์ เฮ้ย ทำไปสลบอีกนะ ทำไปสลบอีก เฮ้ย เฮ้ย เกลือสลบเกลือสลบแล้ว เกลือสลบอีก เฮ้ย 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 โอ้ เนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผม เออ รอครับรอ สวัสดีครับ